สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับมื้อนี้เอาทิดหล่ามีแนวกินแซ่บๆมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชมนำอีกแล้วครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องกินแซ่บๆนำกันเด้อกับเอาทิดหล่าข้าวแลงครับข้าวแลง ในมือทำงาน แต่ว่า ของเงินหมองเอาทิดหล่าเฮ็ดงานเขาเจ้าก็ work from home เบิดทุกคนนะครับ ไอ้ work from work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่รัฐสภาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีแนวกินมาให้พี่น้องได้เบิ่งจังซี่แหละครับพี่น้อง ตำบักฮุงตำบักฮุงตำบักฮุงใส่บักถั่วเนาะส้มตำแซ่บๆพี่น้องแล้วก็สิมีอ่า แกงเห็ดแกงเห็ด แกงเห็ดตลาดพี่น้อง สั่งพิเศษมาใส่รวมเลย โอ้ยน้ำจะนั่ง เข้มข้นเลยพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง ก็จะมีขนมจีนขนมจีนนี่ที่กินครับ กินครับนี่ครับตำบักฮุง กินกับส้มตำพี่น้อง ก็จะมีนะครับพี่น้อง <laughs> ปลาดุกปิ้งสองตัวพี่น้องครับเบิ่งนี่ อ่าจิโตนี่แหละของแซ่บอีสานเอาทิดหล่าบ่มีหยังได้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ยน้องครับพี่น้องนี่ครับ ข้าวเหนียวก็จะมีข้าวก่ำข้าวก่ำนำแล้วก็ข้าวไม่ก่ำ <laughs> ข้าวไหม้พี่น้องข้าวไหม้ ข้าวไหม้เพิ่นพี่น้องทั้งบ้านเพิ่นฝากมาให้ อันทีมงานเอาทิดหล่าล่ะบ่ได้กลับบ้านปีใหม่เพิ่นเลยฝากมา โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ บ่อยากพากเลยสำหรับแนวกินมื้อนี้ครับพี่น้อง ว่าสิถ่ายอันให้เบิ่งอันทีมงานเพิ่นโอ้นี่เริ่มถ่ายผักนำพี่น้องโอ้ยผักบุ้งสดๆเลยพี่น้องเก็บมาจากสวน <laughs> กับผักกาดขาว โอ้ย มันบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องครับเราเอาทิดหล่าเนาะ ช่องเอาทิดหล่าก็สิประมาณนี้เนาะถ่ายแนวกินแซ่บๆไม่เบิ่งนำกันบ่ได้ถ่ายให้กินคือว่าล่ะเพราะว่าพื้นที่มันแคบอืมก็สิเอาประมาณนี้ ถ่ายเบิ่งกับข้าวแซ่บๆเนาะครับว่ามีหยังแหน่ นี่ จังซี่ โอ้ยอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนอีสานหลายครับพี่น้องอืม มาแซ่บๆนำกันเด้อสำหรับข้าวแลงมื้อนี้ครับพี่น้องอืม เอาทิดหล่าก็บ่มีหยังหลายดอกก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอืม เออ บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งกินนำดอกก็สิถ่ายเบิ่งกับข้าวแซ่บๆตาม สบายสบายสไตล์เอาทิดหล่าจังซี่ล่ะครับพี่น้องอืม ก็ ถ่ายกับข้าวให้เบิ่งแล้วสิเอิ้นพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อบัดเด้อพี่น้องเด้ออืม สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาประมาณนี้ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เอาทิดหล่าอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผู้คนที่กดให้ใหม่นำครับพี่น้อง <laughs> นะครับสวัสดีปีใหม่ทั้ง ผู้เก่าทั้งผู้ใหม่นำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้อาวอยู่ซุมื้อนี่ล่ะอืม เอา บ่มีหยังหลายครับสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ